แรกเข้ามาหรือ P88 เอ้ย Pension Choice ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย โทษที เวอร์ชันแรกอ่ะ เวอร์ชันหนึ่งอ่ะเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ มาซื้อเนี่ย20กว่าล้านมันประมาณ3เท่าได้ประมาณ3เท่า ก็แสดงว่า เราจะได้เงินคืนปีที่เรา60ปี ไล่ไปเรื่อยๆนะจนถึง90เนี่ยอีก81ล้าน อีก81ล้านความหมายคืออะไรครับ เงิน81ล้าน หายไหม หายหมดเลย เข้าใจไหมหายหมดเลย วันนี้ที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ไปดูมันอ่ะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาทั้งสิ้นไง จะมีคนเนี่ย โง่ๆแบบนี้เยอะมาก เยอะมาก เราถึงกล้าที่จะพูดว่าคนมีตังค์คนมีเงินใช่ว่าทุกคนจะฉลาดหรือมีปัญญาหรือคิดเป็นเหมือนกันหมดทุกคนทำตามความ ชอบของตัวเองเกิดทั้งสิ้น ใช่ไหมฮะชอบเล่นหุ้นก็ลงทุนกับหุ้นไง ชอบที่ดินก็ซื้อที่ดินไงชอบทองก็ซื้อทองไง พอเห็นภาพไหมฮะแต่วันนี้ลูกค้ารายนี้บอกว่าขอบคุณคุณมากนะ ที่แนะนำให้ซื้อแบบประกันแบบนี้130กว่าล้านเขากำลังกำอยู่ เรานึกภาพไม่ออกหรอกว่าคนที่กำลังกำเงินสดอยู่กับมือเนี่ยกับกำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่เงินตรงนี้ มันเป็นยังไง บทเรียนตรงนี้มันทำให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดเจนเราบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ย ทำอย่างไรเราจะต่อยอดต่อไปได้ เมื่อไหร่ก็ตามเรื่องการต่อยอดก็คือเงินทำงานใช้เงินทำงานใช้เงินต่อเงินนะ ก็ต่อเมื่อเรายังคงมีกระแสเงินสดใช้จ่ายอยู่ ลูกค้ารายนี้ยังไม่เกษียณลูกค้ายังทำโรงงานอยู่ยังมีรายได้อยู่130 ล้านที่ได้มาเนี่ยย่อมมีปัญหากับเขาใช่ไหมว่าจะไปทำอะไร ง่ายสุด simple สุดก็คือฝากธนาคาร จริงไม่จริง ดอกเบี้ยธนาคารสมัยนั้นเนี่ยก็ 2% กว่า คุณฝากแล้วคุณจะได้สักเท่าไหร่ล่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยฝากร้อยละ 8ร้อยละ 10ก่อนปี 40นะ มันได้ร้อยละ 8ร้อยละ 10ทบต้นทบดอกอีกนะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่พอหลังจากปี 40 มันไม่ใช่แล้วไง มันถึงเกิดเป็น product เงินฝากของประกันชีวิตขึ้นมาและมันก็สามารถทำให้ลูกค้าได้เงินก้อนนี้อยู่ไง เราก็ถามพี่เขาตรงๆบอกว่าแล้วคิดว่าจะเอาเงิน131ล้านบาทก้อนนี้ไปทำอะไร เขาตอบว่า กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อเครื่องจักรตัวใหม่ นะครับ ราคาประกอบเป็นร้อยล้านเหมือนกันนะซื้อเครื่องจักรตัวใหม่ร้อยกว่าล้าน ถามว่าทำไมต้องซื้อเครื่องจักรล่ะ เขาบอกวันนี้คนงานเนี่ย หายากมากเมื่อก่อนเคยมีอยู่ประมาณ500กว่าคนวันนี้เหลืออยู่ประมาณสัก200กว่าคน และ200กว่าคนนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าหายากหาเย็นต้องดูแลต้องเอาใจใส่ต้องทำบ้านให้พักต้องดูแลมันก็ง้องอนเขาอะให้เขาอยู่ให้กับเราให้ได้อะ แต่ปัญหามันก็เยอะนะมันกลายเป็นว่าอะไรครับตอนที่เวลาฝนตกแทนที่ปิดหน้าต่างก็ไม่ปิดบางทีก็ปล่อยให้ฝนสาดของสินค้าที่ทำมาเตรียมส่งเนี่ยก็พัง เสียหายเยอะแยะเลย บ่อยครั้งที่เป็นนั้นเอาผิดมันได้ไหม ก็ไม่ได้อย่างดีก็ไล่ออกแต่ของมันเสียหายยัง เสียหายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าชีวิตนี้มีความสุขไหมเนี่ยเวลาฝนตกขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย ต้องไปดูว่าโรงงาน ปิดหน้าต่างหรือยัง กลับมาถึงบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยตกลงมันไฟมันจะไหม้โรงงานหรือเปล่าได้ยินข่าวอะไรต่างเนี่ยนี่คือภาระนี่คือความคิดต่างๆของคนเป็นเจ้าของใช่ไหมคิดเช่นนั้นหมดใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ถามต่อไปบอกว่า แล้วทำไม อ่ะที่จะซื้อเครื่องจักรก็ตอบแบบนี้ เราถามว่ายอดขายเป็นไงบ้างปัจจุบันนี้โอ้ยอย่าพูดถึงมันเลย ตอนนี้ยอดขายนี่ไม่ถึงพันล้านสมัยก่อนนี่ยุคที่สมัยที่ไปหาแรกๆนี่พันล้านนะ ปัจจุบันนี้ราคาหลักร้อยล้านนะ เราก็ถามต่อบอกว่า มันเป็นเพราะอะไรอ่ะจริงๆนะคำตอบรู้อยู่ในใจแล้วนะแต่เราต้องตอบเพื่อฟังความอะไรครับ ความเห็นลูกค้าถ้าเราอธิบายลูกค้าฟังหมด เราก็ไม่ใช่เป็นนักขายที่เก่ง นักขายที่ดีก็คือต้องฟังเลยครับให้ลูกค้าเนี่ยพูดออกมาพูดออกมา และส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เขาพูดออกมามันก็ตรงกับสิ่งที่เราอยู่ในใจของเราแล้วแหละ เขาก็ตอบว่ามันลดน้อยลงเหตุผลเพราะว่าสินค้าจีนตีตลาด ลูกค้ารายนี้ทำอะไรรู้ป่ะ ทำของเล่นเด็กเล่นขาย ทำของเด็กเล่นขายทำขายทำขายทำขายเนี่ย ก็ปรากฏว่าสินค้าจีนตีตลาดจริงไหมก็จริงนะเพราะจีนมันเพิ่งประกาศมาเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ขายราคาถูกไง ตีตลาดสู้เขาไม่ได้หรอก แต่เราถามว่าแล้วยอดขายที่ตรงเนี่ยมันเริ่มตกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็จะ 7-8 ปีที่แล้วเราก็ย้อนกลับไปเนี่ย ข้อดีของเราอย่างว่าที่เราวิเคราะห์อะไรเก่งถูกนะเป็นเพราะเราเรียนเรื่องของ time series เราเรียนเรื่องตอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะตอนเรียนม.4 ม.5 ม.4 ม.5 เนี่ยเราเรียนเรื่องเส้นจำนวน วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเราเองว่า จาก1ต่อไปกลายเป็น2ต่อไปกลายเป็น3ต่อไปกลายเป็น4นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นอนุกรมต่างๆหรือเรื่องของการจัดลำดับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยดังนั้นใครบอกคณิตศาสตร์ไม่มีความสำคัญมันไม่จริงหรอกมันก็เราประยุกต์เป็นหรือเปล่า เราจึงรู้ว่าอ๋อมันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ตอน 7-8 ปีที่แล้วสมัยนั้น เด็กผู้ชายเล่นอะไรครับ เล่นเกม PlayStation ถูกไหมถูกก็เล่นเกม Play เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปซื้อดาบชิงชังชิงชังชิงชังก็เลยครับเล่นเกม Play แทนที่ไปเตะลูกบอลมันไปเตะในไหนครับในจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของเล่นเด็กขายไม่ดีมันจะขายน้อยลงน้อยกว่าเดิมเนี่ย สืบเนื่องมาจากตอนที่วันนี้เนี่ยมันมีสินค้าทดแทนก็คือแอปพลิเคชัน ทุกอย่างที่มันอยู่ใน คอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กในอะไรต่าง เด็กมันจะซื้อเหรอ ไม่เอาหรอกมันขอ ไอ้แท็บเล็ตอย่างเดียววันนี้เนี่ยแท็บเล็ตก็ไม่มีคนเรียกกันเนาะมันเริ่มล้าสมัยแล้วใช่ป่ะอันเดียว ก็เล่นได้เกมเล่นเกมได้แล้ว ก็แสดงว่าสินค้าของเขามันอยู่ในช่วงของวงจรชีวิตของมันในวงจรธุรกิจเนี่ยก็คือในช่วงการ ถดถอย พอเราคุยตรงจุดนี้ได้เนี่ยแสดงว่าพวกเราจะเป็นผู้มีความรู้อะไรก่อนครับวงจรของธุรกิจนี้มี4ช่วง เริ่มต้นเจริญเติบโตโตเต็มที่แล้วก็ถดถอย อันนี้คือวงจร ในธุรกิจวงจรทางการตลาดวงจรชีวิตของเรามันใช้ตรงนี้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ไม่เป็นเนี่ย มันก็สืบเนื่องจากที่เราไม่เข้าใจในเรื่องนี้แต่พอเราเข้าใจขึ้นมาปั๊บเราอธิบายได้ไหม อธิบายได้เราถึงบอกก็บอกว่า มันเป็นแบบนี้ก็ฟังเสร็จปั๊บก็ดีดนิ้วเลยว่ามันใช่ ตายแล้วนี่เกิดตัดสินใจซื้อเครื่องจักรมา100 ล้านขึ้นมาปั๊บเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับ ผลิตออกมาปั๊บสินค้าขายไม่ออกตรง100 ล้านของเครื่องจักรนั้นเนี่ยมัน refund กลับเป็นเงินได้ไหม แล้วมันเสื่อมราคาไหม เราจึงเรียกสินทรัพย์ตัวนี้ว่าสินทรัพย์ที่มันมีมูลค่าลดลงและมีภาระค่าใช้จ่าย มันจึงเกิดการเป็นแนวคิดของสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงมีภาระค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่าย พอคุยเรื่องนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยอธิบายเขารับฟังอย่าง ฟังเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาเข้าใจถึงรู้ว่าวันนี้เงินที่มีอยู่นั้นเนี่ยถ้าคุณจะเอาเงินสดจริงๆไปแปลงเป็นสินทรัพย์ให้เช็คดูก่อนว่าสินทรัพย์นั้นมันอยู่ในประเภทไหน พอคุยเรื่องนี้จบ เราก็สรุปขมวดปมบอกว่าถ้ายังไว้ใจเรา ไว้ใจโตเกียวมารีนขออนุญาตนะที่จะขอต่อเงินบริหารก้อนนี้อีก137 ล้านเนี่ยขอต่อ นะครับ เราพูดถึงขนาดนี้เนี่ยคุยกับเขาแบบนี้เนี่ยคิดว่าเขายอมไหม ยอมสิเพราะตอนนี้เขาเริ่มแล้วบอกว่าถ้าเขาไม่ทำโรงงาน เขาจะทำอะไร สุดท้ายก็คือไม่มีเพราะอายุของเขา60 กว่าซึ่งเราก็คุยให้ฟังว่า มันมีปัญหาเรื่องของอายุถึงเรื่องของการเกษียณเราควรที่จะอะไรครับ ควรจะหยุดพักบางส่วน โรงงานลูกเอาไหมไม่เอาครับลูกคนหนึ่ง นะครับเรียนอยู่ที่อังกฤษอีกคนหนึ่งอยู่ที่ เมืองไทยแต่ไม่ทำธุรกิจทางด้านนี้เลยไม่เอาเลยเอาเป็นว่าโรงงานก็ไม่เคย ย่างกายเยื้องกายเข้าไปอ่ะ และเด็กคนนี้จะทำงานหนักๆได้ไหม มันจะเกิดเป็นแนวความคิดเรื่องของ คน สี่รุ่นไงเขาคือรุ่นที่สองรุ่นที่ทำมาหากินจนร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัวรุ่นลูกก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่ง โตมาพร้อมกับอะไรครับ ตามสบาย วิธีนี้เวลาคุยมาเขาก็ฟังก็ชอบฟัง พอฟังเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเราคิดแบบ ปราณีนิดหนึ่ง เราก็จะขอแค่อะไรครับ10 ล้าน5 ล้าน3 ล้านใช่ไหมฮะแต่วันนั้นเนี่ยเราสวมวิญญาณของโหดแล้ว เราเอาทั้งหมด137 ล้าน และ137 ล้านอย่างเดียวไม่พอนะเรายังบอกว่าและกรมธรรม์อื่นๆที่คุณยังส่งอยู่มีไหม เขาเอาให้ดูเยอะเลย นะครับอีกเยอะเลยรวมเป็นเสร็จแล้วก็อีกประมาณ30 กว่าล้านที่ยังต้องส่งเงินต่อไปเหมือนเดิมนะเอามาเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ให้ผู้ช่วยเราเข้ามานั่งทำคือเคสนี้มันเป็นเคสเริ่มต้นของการเริ่มต้นเกือบเคสใหญ่ทั้งหมดนะมาทำเป็นตารางทำอะไรออกมาเนี่ย สุดท้ายนี่เราได้เล่มหนึ่งพอซอกเราเนี่ยใหญ่หนาขนาดนี้ นะหนาขนาดนี้ สิ่งที่ลูกค้าต้องการ อันนี้นะฮะ สิ่งลูกค้าต้องการก็คือเขาต้องการที่จะมีรายได้ใช้ในเดือนหนึ่งวงเงิน200,000แม่เดือนละ200,000คุณพ่อก็200,000ลูกชายคนละแสนคนละแสน เวลาเราจะกำหนดเรื่องของตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เรากำหนดได้เนื่องจากลูกค้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ เงินที่จะจ่าย ดังนั้นเนี่ยเราทำเต็มที่ได้ไหม ทำเต็มที่ได้เราถามว่า200,000สำหรับเขาพอไหม happy เลยครับตีกอล์ฟได้สบายเที่ยวได้สบายเขา happy กับเงิน200,000 บาท แต่ตรงนี้ก็คือโมเดลเดิมปีแรกที่ก็จะได้รับ พอมองออกไหมฮะ600,000เนี่ยแต่ ไอตัว pension ของเรามันเพิ่มทุกปีไหม เพราะฉะนั้นมันจะได้200,000พอดีไหมไม่มันจะเพิ่มทุกปีใช่ป่ะพอมองภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องให้เข้าใจว่าความต้องการลูกค้านี่เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรายได้ต่อปีคือ2ล้าน4 2ล้าน4แล้วก็ล้าน2ล้าน2รวมกันแล้วคือ7ล้าน2จากเงินที่มาลงทุนกับเราเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ200 200กว่าล้านเบ็ดเสร็จแล้วนี่คือ200กว่าล้านนะ ถ้าคำนวณเป็นตัวเลข IR